เครื่องตัดไม้ที่บ้านดินหอมมีพอดีเลยค่ะทุกคน ซื้อมารอพี่น็อตเข้าเรียนสถาปัตย์เลยนะคะเนี่ย <laughs> ได้ใช้งานพอดีเลย วันนี้พี่น็อตมาตัดโมนครับ พี่น็อตบอกว่า ฟินเลยอะแม่ ตั้งใจตัดก่อน
ต้องเอาดินสอลงมาด้วยดีกว่า
ช่วยแสดงความรู้สึกดีใจอีกทีหนึ่งลูก
มันฟินมากเลยแม่ ดูดิ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลย ก็ใช้คัตเตอร์บ้าง แต่ว่าแค่เอามาเก็บเก็บเศษเศษ
ทำหน้าหูให้ดูหน่อยดิ
อุ้ย
ทำหน้าตาโตทำตาโต <laughs> ดีใจไหม
ดีใจมาก
ความรู้สึกมันแสดงออกได้แค่ครั้งเดียวเนาะ ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไป อ้าว
อยากลอง เออแค่เนี้ยมันไวมากเลยนะ คือถ้าใช้คัตเตอร์ตัดอย่างเงี้ยเป็นชาติเลยอะกว่าจะได้ขนาดเนี้ยโอ้โห
รู้สึกดี รู้สึกภูมิใจในเครื่องตัด ขอบพระคุณมากนะคะ เครื่องตัด <laughs> ได้ใช้งานแล้ว เต็มศักยภาพ
โอ้ย
ออกแบบเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องมานั่งตัดโมนนะคะ ตัดโมนโชคดีที่มี เครื่องตัดนะครับ เครื่องตัดไม้ ไม้เบลเซอร์มันจะค่อนข้าง นุ่มหน่อยค่ะ ไม่แข็งมาก พอเราได้ ตัวต่อครบหมดทุกตัวแล้วนะคะ เราก็มาเรียงกัน แล้วก็พี่น็อตเริ่มต่อแล้วค่ะ ดูดิทุกคน มันเจ๋งมากอะ เป็นการเข้าไม้ค่ะ
จริง
เข้าไม้แบบ ไม่ต้องใช
no glue
้ ไม่ต้องใช้สกรู ไม่ต้องขันน็อต ไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น เป็นภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เป็นภูมิปัญญาโบราณ ใช่ ช่างไม้โบราณเขาก็จะเข้าไม้กันอย่างเงี้ยไง แบบ แล้วน็อตก็ทำได้ไงเนี่ยลูก น็อตคิดได้ไงลูก เก่งมากๆเลย จบไปเป็นช่างไม้ได้นะครับลูก
สถาปนิกอะ
carpenter โอเค เป็นสถาปนิกก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ งานแรกนะคะในการทำโมนนะคะ ดีใจมากเลย แม่มานั่งเชียร์เฉยๆ ลูกทำได้เองหมดแล้ว เก่งนะ เฟลลิ่ง
ทำได้ไงเนี่ยเนาะ
นี่ครับ เพื่อนๆเขาถามกันครับว่า เฮ้ย น็อตทำได้ยังไงอ่ะ
ก็คือ
น็อตบอกว่าเพื่อนๆน็อตทำแบบไหน
น็อต เห็นคือ ปกติอะถ้าเป็นข้อเดียวกันแบบเนี้ย ของเพื่อนอะ เขาจะทำแค่แบบ สามอันมาต่อกันอย่างนี้
นี่แล้วก็ติดกาว
ใช่ก็ติดกาวอย่างนี้
อันนี้มันก็คือทั่วไปเลย เด็กๆทั่วไปต้องทำแบบนี้ค่ะลูก
ใช่
มันควรจะเป็นแบบนี้ค่ะลูก
แต่ ว่าน็อตบากไม้เข้าไปอะแล้วก็ให้มันล็อกกันเองอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาโบราณเลยนะ ของช่างโบราณเท่านั้นนะที่จะมีได้อะแล้วมันเกิดขึ้นได้กับน็อตได้ยังไง
ใช่ แล้วน็อตอะ
น็อตเป็นช่างโบราณเหรอ
อยากได้รูปของอะคานคู่ใช่ไหม แล้วเวลาปกติทำคานคู่อ่ะมันก็จะได้แบบ proportion นี้
ใช่ มันได้แค่นี้เองลูก
จะได้ proportion แบบ
มันต้องได้แค่นี้
proportion นี้
ใช่
แต่ คานคู่ของน็อตมันจะได้อีก
เวลหนึ่ง อีกเวลหนึ่ง
perception หนึ่ง จะได้ perception นี้แทน นี่
โอ้ยดูสิมาดูสิมาดูกัน เด็กคนนี้ทำได้ไงเนี่ยเก่งมากนะน็อต เฮ้ยไม่น่าทำไมเพื่อนๆถึงด่า
แม่
ว่ามึงทำได้ไงมึงทำได้ไง
มีกระดาษทรายไหม
ก็ไอ้นั่นไงที่แม่
เออขอหน่อย
โอเคงั้นแค่นี้นะแก อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือแบบ
ทำไมมันยิบๆขนาดนี้เลย
เออฮันดิ
เราจะต้องทำใช่ไหม
เราต้องทำนะ
เราต้องทำแล้ว เราต้องทำคืนนี้เหรอ โอ้ my god วันนี้นะคะพี่น็อตเขาสร้างโมลแล้วก็ตัดโมล ทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะคะ
ม.5 ม.6 อ่ะก็ล่าสุดที่ได้กินอาหาร
เนี่ยค่ะทำเองทุกอย่างเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ ผนังนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนั้น แบงค์ร้อยไม่เกี่ยวนะคะ มีคุณย่าใจดีทิ้งไว้ให้ค่ะกินขนม นี่เตรียมขนมมากินด้วยค่ะ คืนนี้ยังอีกยาวไกลนะคะ เราตัดโมลกันงานไม้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเราจะมาประกอบ เข้าร่างนะคะ ประกอบรวมร่างนะคะเป็นกันดั้ม หนึ่งตน
ไม่ยอมลงหรอก
งานยากมากเลยนะครับทุกคน มันคือการเข้าไม้แล้วก็ไปเข้าโฟมอีกทีนึงนะครับทุกคน มันสุดยอดมากเลย เมื่อกี้มีการถอดมาแก้งานกันนิดหน่อย เนื่องจากเอาไม้ตัวนี้เข้าไม่ได้ ก็เลยต้องเอามาประกบกันก่อนแล้วค่อยมาเข้าโฟมนะครับ มันก็เลยเข้าได้เลยล่ะ แล้วโฟมก็จะเป็น ตัวบีบไม้พอดีเลย กาวไม่ต้องใช้ งานบีบตัวเองเรียบร้อย สวยมาก ถ้าเราใช้กาวนะบางทีมันก็แบบว่าทำให้ นี่เมื่อกี้มันเพเยอลูก ถ้าเราใช้กาวบางทีมัน แก้งานไม่ได้ไง แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้บางทีเราสามารถขยับ ออกมาเปลี่ยนได้ ออกมาแก้ได้ ถ้าหยอดกาวปุ๊บหมดสิทธิ์ ตัดไม้ใหม่ก็ไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าไม่มีไม้แล้วค่ะ ไม้หมดสต็อกแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ครับ งานส่งวันอังคารครับผม เป็นโมเดล งานแรกนะครับ ของเด็กสถาปัตย์ปี1แล้วน็อตก็ออกแบบไว้วิจิตรมากเลยอะ ออกแบบเข้าไม้ด้วยอะทุกคน ไม่ใช่แบบงานไม้แปะนะครับ ไม้เข้านะครับ ไม้เข้า โอ้โห สุดยอด ยอดจริง สุดยอดจริง ต่อขึ้นมาได้แล้วค่ะทุกคน ถึงขั้นนี้แล้วค่ะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่น้อง
ใช่แล้ว
แล้วบอกว่า
นิดเดียวเท่านั้น
ต่อแล้วต่อแล้วขนลุกขนลุก นี่มันเป็นการเข้าไม้ค่ะทุกคน นี่มีเงื่อนนี้แล้วก็มีเงื่อนนี้ โอ้ยแล้วก็มี คานคู่นะครับ เดี๋ยวก็มีก่ออิฐผนังอีกนะครับ เป็นอิฐเบา เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่ไหม ผนังเบาครับ ผนังเบา ผนังเบามาก
เอาจริง
โอ้ยเป็นไงเล่า สถาปนิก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  ไงเราชอบป่ะ ผลงานตัวเอง
ขนลุก
เรียกว่าขนลุกเลยทีเดียว มันยากอยู่นะ
มากเลย
ยากอยู่นะ โอ้ย โอเค พี่น็อตเอางานลงไปละครับ หนึ่งลังใหญ่เบิ่มเทิม นี่แม่โมดิฟาย เอาเชือกมาคล้องเป็นหูหิ้วด้วยฮะ เดี๋ยวดูพี่น็อตแบกไว้ นี่แบกไปแล้วครับลังเริ่มเลย ย่า เอาไปส่งคุณครูตอน6 โมงเช้า แม่ขับรถมาส่งเอง เมื่อคืนนี้โต้รุ่งกันเลยครับ โชคดีลูกเกรดเอ